สวัสดีครับพวกผมมาจากกลุ่มที่ ห้า นะครับ ก็ได้หัวข้อ Muscle contraction นะครับ ก็หัวข้อที่ได้จากที่อาจารย์ได้แบ่งให้นะครับ ก็จะมีกายวิภาคของกล้ามเนื้อ อธิบายกลไกการหดตัวของกล้ามเนื้อ N M J ความหมายของ sliding filament theory นะครับ ความหมายของ excitation contraction coupling นะครับ และชนิดของการหดตัวของกล้ามเนื้อครับ มาในส่วนของเนื้อหาแรกนะครับ ประเภทของกล้ามเนื้อนะครับ ประเภทของกล้ามเนื้อก็จะประกอบไปด้วย สาม ประเภทด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง กล้ามเนื้อลายนะครับ สอง กล้ามเนื้อเรียบ และ สาม กล้ามเนื้อหัวใจนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อแต่ละชนิดก็จะมีลักษณะและประเภทการทำงานที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นกล้ามเนื้อหัวใจก็จะมีลายที่แตกแขนงนะครับ มีบริเวณที่หัวใจที่เดียวนะครับ กล้ามเนื้อลายก็จะมีลักษณะมีลายเป็นเส้นตรงนะครับ ส่วนมากก็จะพบกันที่บริเวณกล้ามเนื้อแขนและกล้ามเนื้อขานะครับ และลำดับสุดท้ายกล้ามเนื้อเรียบนะครับ กล้ามเนื้อเรียบก็จะมีลักษณะที่ไม่มีลายนะครับ เป็นเรียบๆเลย ส่วนมากก็จะพบที่อวัยวะภายในนะครับ เช่นลำไส้หรือว่าหลอดเลือดนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อแต่ละชนิดนะครับ ก็จะมีการควบคุมที่แตกต่างกันนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจและกล้ามเนื้อเรียบนะครับ จะเป็นกล้ามเนื้อส่วนที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ หรือว่าเรียกว่าอยู่นอกภายใต้อำนาจจิตใจนะครับ ส่วนกล้ามเนื้อลายจะเป็นกล้ามเนื้อเพียงประเภทเดียวที่เราสามารถควบคุมได้นะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อภายใต้อำนาจจิตใจครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างของกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยมัดกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งก็จะมีใยเส้นใยกล้ามเนื้ออยู่นะครับ ในเส้นใยกล้ามเนื้อก็จะมี myofibril นะครับ myofibril ก็จะประกอบไปด้วย sarcomere นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยย่อยที่ทำให้กล้ามเนื้อหดตัวครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่กลไกการหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะมีสองสิ่งสำคัญที่จะอยู่ในขั้นตอนการหดตัวของกล้ามเนื้อด้วยนะครับ นั่นก็คือแอคตินและไมโอซินนะครับแอคตินนะครับก็จะเป็นโปรตีนโครงสร้างที่ประกอบเป็นเส้นใยบางๆในกล้ามเนื้อนะครับทำหน้าที่เหมือนรางเลื่อนสำหรับโปรตีนไมโอซินนะครับแอคตินยังมีตำแหน่งที่ไมโอซินสามารถจับได้อีกด้วยครับ ต่อมานะครับนั่นคือไมโอซินไมโอซินนะครับเป็นโปรตีนมอเตอร์ที่สามารถเคลื่อนที่ไปตามเส้นใยแอคตินได้นะครับไมโอซินมีส่วนหัวที่สามารถจับกับแอคตินและดึงให้เลื่อนไปเลื่อนมาได้ครับ ต่อมาในส่วนของกลไกการหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะมีขั้นตอนการทำงานคร่าวๆนะครับ ดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ สัญญาณประสาทนะครับจะส่งมากระตุ้นยังกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งก็จะทำให้แคลเซียมไอออนนะครับปล่อยออกมาทำให้แอคตินพร้อมให้ไมโอซินจับนะครับ ต่อมาไมโอซินก็จะใช้พลังงานจาก เอ ที พี นะครับ ดึงแอคตินเข้าหากันก็จะทำให้เกิดกล้ามเนื้อหดนะครับ และต่อมาเมื่อหยุดกระตุ้นแล้วก็จะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวเป็นต้นครับ
เอ็น เอ็ม เจ เอ็น เอ็ม เจ คือบริเวณที่เซลล์ประสาทสั่งการ ติดต่อกับเส้นสายของกล้ามเนื้อ เพื่อกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเกิดการหดตัวนะครับ กระบวนการที่ เอ็น เอ็ม เจ ทำให้กล้ามเนื้อหดตัวมีดังนี้ หนึ่ง สัญญาณประสาทส่งไปถึงปลายประสาท สอง เกิดการหลั่งสารสื่อประสาท สาม เอ ซี เอช จับกับตัวรับเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อ ทำให้สัญญาณแผ่ไปตามทูบูลนะครับ สี่ แคลเซียมจับกับโทรโพนิน ส่งไปถึงโทรโพไมโอซิน ทำให้โทรโพไมโอซินเกิดการเคลื่อนตัว แล้วทำให้ cross bridge cycle เกิดขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อเกิดการหดตัว หลังจากนั้นจะมีการคลายตัวของกล้ามเนื้อนะครับ
Sliding Filament Theory คืออะไรนะครับ เป็นทฤษฎีใช้อธิบายกลไกการหดตัวของกล้ามเนื้อโครงร่างเกิดจากการเลื่อนผ่านกันของเส้นใยโปรตีนแอคตินและไมโอซินนะครับ เส้นใยไม่หดสั้นแต่สไลด์ผ่านกันทำให้กล้ามเนื้อโดยรวมสั้นลงนะครับ องค์ประกอบสำคัญของการหดตัวก็คือซาโคเมียร์แอคติน and ไมโอซิน แล้วก็โทรโพนิน แล้วก็โทรโพไมโอซิน เอ ที พี แล้วก็แคลเซียมนะครับ กลไกการหดตัวของกล้ามเนื้อตาม Sliding Filament Theory นะครับ สัญญาณประสาทส่งอะเซทิลโคลีนกระตุ้นกล้ามเนื้อ แคลเซียมหลั่งจากซาโคพลาสมิกเรติคูลัม แคลเซียมจับโทรโพนินส่งโทรโพไมโอซินเปิดจุดยึดบนแอคติน ไมโอซินจับแอคตินทำให้เกิด cross bridge นะครับ ใช้ เอ ที พี ดึงแอคตินทำให้ซาโคเมียร์หด กล้ามเนื้อคลายตัวเมื่อแคลเซียมถูกดูดกลับ และ เอ ที พี ปล่อยไมโอซินนะครับ
Excitation Conduction Coupling นะครับ หรือว่ากระบวนการการกระตุ้นและการหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับ หรือว่า อี ซี ซี นั่นเองนะครับ Excitation Conduction Coupling คืออะไรนะครับ ก็คือกระบวนการที่เปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้าที่กล้ามเนื้อได้รับจากเส้นประสาทนะครับ มาเป็นการหดตัวของกล้ามเนื้อจริง ๆ นะครับ กระบวนการหลักๆของมันมีดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นการกระตุ้นนะครับเซลล์ประสาทปล่อยสื่อสารประสาทนะครับ ที่ปลายประสาท เอ ซี เอช กระตุ้นให้เยื่อหุ้มเซลล์เกิดศักย์ไฟฟ้าครับ ข้อที่สองครับ การนำศักย์ไฟฟ้าเข้าสู่ภายในเซลล์นะครับ ศักย์ไฟฟ้าจะเคลื่อนเข้าสู่ท่อที่ลึกเข้าไปในเซลล์ครับ ข้อที่สามครับ การปล่อยแคลเซียมหรือว่า ซี เอ ทู นั่นเองนะครับ ศักย์ไฟฟ้าเข้าไปกระตุ้น เอช อาร์ ทำให้ปล่อยแคลเซียมเข้าสู่ไซโทพลาซึมนะครับ ข้อที่สี่นะครับ การหดตัว แคลเซียมจับกับโทรโปนินบนเส้นโปรตีนแอคตินนะครับทำให้ไทโปไมโอซินเคลื่อนออกจากตำแหน่งขวางการจับของไมโอซินและแอคตินนะครับ สรุปสั้นๆก็คือกระบวนการที่สารประสาทครับไปถึงการกระตุ้นของกล้ามเนื้อและไปการปล่อยแคลเซียม แล้วก็ไปถึงการทำให้กล้ามเนื้อหดตัวครับ องค์ประกอบนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับสสัญญาณจากสมองมาถึงปลายประสาทที่กล้ามเนื้อนะครับ ข้อที่สองนะครับ การปล่อยสาร เอ ซี เอช ไปถึงการกระตุ้นเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ข้อที่สามนะครับ ศักย์ไฟฟ้าวิ่งลึกเข้าไปในกล้ามเนื้อผ่าน T-tubule นะครับ ข้อที่สี่นะครับ การกระตุ้น เอช อาร์ ไปถึงการปล่อย ซี เอ ทู หรือว่าแคลเซียมนั่นเองครับ ข้อที่ห้านะครับ ซี เอ ทู จับกับโทรโปนินทำให้โทโปไมโอซินเปิดทางให้กับแอคตินและไมโอซินจับกันได้ครับ ข้อที่หกนะครับแอคตินกับไมโอซินจับกันได้ไปถึงกล้ามเนื้อหดตัวโดยใช้พลังงานจาก เอ ที พี นะครับ ข้อที่เจ็ด เมื่อหมดสัญญาณนะครับ ไปถึงกลับมาที่แคลเซียมหรือว่า ซี เอ ทู ถูกดูดกลับเข้า เอช อาร์ แล้วก็ไปถึงจนกล้ามเนื้อคลายตัวครับจำง่ายๆก็คือนะไฟฟ้าไปถึงแคลเซียม แคลเซียมไปจับกันแล้วหดตัวแล้วก็คลายตัวครับ
ต่อไปนะครับ Isotonic และ Isometric นะครับ ก็คือชนิดของการหดตัวของกล้ามเนื้อ Isotonic และ Isometric คือการหดตัวของกล้ามเนื้อสามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภท ซึ่งที่พบบ่อยก็คือ Isotonic และ Isometric นะครับ โดยทั้งสองชนิดมีลักษณะและประโยชน์ที่แตกต่างกันนะครับ ดังนี้ Isotonic ความหมายของมันก็คือ เป็นการหดตัวของกล้ามเนื้อที่มีการเคลื่อนไหวของข้อต่อ และความยาวของกล้ามเนื้อเปลี่ยนแปลง ซึ่งแบ่งย่อยได้เป็นอีกสองประเภท สองแบบนะครับ คือ หนึ่ง Concentric contraction คือกล้ามเนื้อหดสั้นลง เช่น การยกดัมเบลขึ้นนะครับ สอง Eccentric contraction คือกล้ามเนื้อยืดยาวขณะต้านแรง เช่น การลดดัมเบลลงช้าๆนะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ หนึ่ง เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพียงเล็กน้อยนะครับ สอง พัฒนาการเคลื่อนไหวของข้อต่อ สาม ใช้ในกิจวัตรประจำวันและกีฬานะครับ ตัวอย่างนะครับ หนึ่ง การวิดพื้น สอง การยกเวท สาม การวิ่งหรือเดินนะครับ ต่อมานะครับ Isometric Isometric ความหมายของมันก็คือ เป็นการหดตัวของกล้ามเนื้อโดยที่ความยาวของกล้ามเนื้อไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ และไม่มีการเคลื่อนไหวของข้อต่อ แต่กล้ามเนื้อยังคงทำงานเพื่อสร้างแรงต้านนะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ หนึ่ง เพิ่มความแข็งแรงเฉพาะตำแหน่งหรือมุมของข้อต่อนั้น สอง เหมาะสำหรับผู้ที่มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหว สาม ใช้ในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังอาการบาดเจ็บนะครับ ตัวอย่างนะครับ หนึ่ง การเกร็งหน้าท้องหรือแพลงก์นะครับ สอง การกดฝ่ามือเข้าหากัน สาม การพิงกำแพงในท่าย่อเข่านะครับ